ข้อ ยี่สิบหก จากรูปกำหนดให้ A B C เป็นจุดยอดของรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า มุมเท่า และ จี อี ขนานกับ ดี อี ถ้ามุม จี เอ บี มีขนาดเป็น สาม เท่าของมุม บี ดี ซี บี ซี ดี แล้วมุม บี ซี ดี เนี่ยมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูรูปกันเลย นี่คือรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า มุมเท่า หมายความว่ายังไง ทุกด้านเท่ากัน โอเคไหม มุมเท่าด้วย แล้วก็มาหามุมกันว่ามุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ แล้วแต่ละมุมมันเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ น้องๆรู้วิธีหาหรือเปล่า มุม ภายใน สูตรของมันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณกับ n คือจำนวนด้านลบด้วยสอง ถ้าสมมุติว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือแทน n เท่ากับสาม ลบสองก็คือเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุมภายในรูปสามเหลี่ยมก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ จากนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมแล้วก็แทน n เท่ากับห้าลบสอง เราก็ได้รูป เอ่อ มุมภายในเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสาม เท่ากับห้าร้อยสี่สิบ โอเคไหม เราถามว่าแต่ละมุมเนี่ยเท่าไหร่ แต่ละมุมก็ต้องเป็นห้าร้อยสี่สิบ หารห้าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดองศา ได้ไหม ได้ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้มุมตรงนี้หนึ่งร้อยแปดองศาเนาะ ต่อไปเขาให้อะไรมาอีก เขาบอกว่า จี อี ขนานกับ ดี อี เราได้มุมขนานแล้ว แล้วเขาก็กำหนดมุม บี ซี ดี มาให้เราด้วยว่าตรงเนี้ยเป็นมุม A เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า จี เอ บี เป็นสามเท่าถูกปะ จี เอ บี เท่ากับสามเท่าของ บี ซี ดี จากโจทย์เลยนะ เพราะฉะนั้น จี เอ บี ก็เลยเท่ากับ สาม เอ ตรงนี้เท่ากับ สาม เอ โอเคปะ แล้วยังไงต่อ พี่บอกว่ามันเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านเท่าจากสามเหลี่ยมตรงเนี้ย สามเหลี่ยมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเลยถูกไหม แล้วตรงนี้มุมเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปด เห็นหรือเปล่า ตรงนี้คือหนึ่งร้อยแปดองศา เราได้มุมที่ฐานของมันไหม มันต้องเป็นมุมที่เท่ากันถูกปะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้เหลือเท่าไหร่เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งร้อยแปด หารสอง ต้องแบ่งให้สองมุมนี้เท่าๆกันถูกปะ มันก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง หารสอง เท่ากับ สามสิบหก เดี๋ยวพี่วาดในกระดาษใหม่นะ น้องๆ วาดไปพร้อมๆกันเลยนะ ตรงนี้ใช่ไหม เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเฉพาะสามเหลี่ยมอะนะ ตรงนี้อะไร เป็น สามสิบหก องศา ตรงนี้ก็ สามสิบหก องศาด้วยถูกปะ นี้เป็น A C B แล้วก็ตรงนี้จากรูปเดิม ตรงนี้ยาว ตรงนี้ไม่ใช่ยาว ตรงนี้ใหญ่เท่าไหร่ A โอเคปะเป็นมุม บี ดี ซี ต่อมา เรากลับมาดูที่รูปเดิมก่อน แล้วจากเส้นขนานเนี่ย น้องๆจำเรื่องเส้นขนานได้หรือเปล่า เส้นขนานมีอะไรสำคัญบ้าง ถ้าเรามอง มองให้เส้นนี้เป็นเส้นตัด มองตามพี่เลยนะ มองเส้นนี้เป็นเส้นตัด มุมอะไรจะเท่ากันบ้าง มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ เห็นไหม เขาเรียกว่ามุมอะไร มุม มุมแย้ง มุมแย้งเท่ากับ สาม เอ ด้วย ถูกปะ เราได้ตรงนี้ สาม เอ แล้ว แล้วยังไงต่อ ถ้าได้ตรงนี้เท่ากับ สาม เอ มุมแย้ง นี่ จากรูปพี่ลอกมาเลยนะ ตรงนี้ สาม เอ ถูกปะ เรามาดูที่รูปนี้กันบ้าง ตรงนี้ สาม เอ แล้วมุมตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สาม เอ ถูกปะ ได้ยัง ได้ยัง พอจะหาคำตอบ หาค่า A ได้ยัง ค่า A คือค่า บี ซี ดี ที่โจทย์ต้องการถูกไหม เรามองที่สามเหลี่ยมรูปนี้ มุมภายในสามเหลี่ยมเท่าไหร่นะ มุมภายในสามเหลี่ยมคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถูกไหม เอาสามเหลี่ยมรูปนี้มาคิด มุมภายในมีอะไรบ้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สาม เอ บวกกับ A ตรงนี้ แล้วบวกอะไรอีก บวก สามสิบหก สามสิบหก แล้วคิดจากไหน คิดจากสามเหลี่ยมหน้าโจทย์เมื่อกี้ถูกปะ โอเค คิดต่อเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ เอา สามสิบหก มาลบ แล้วยังไงต่อ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกี่ A ลบ สอง เอ ลบ สาม เอ บวก A ก็เป็นลบ สอง เอ เนาะ เราตัดอะไรได้ไหม สองข้าง เราตัด ตัด หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ถูกปะ งั้นเราก็ โอเค สลับฝั่งใหม่อีกรอบหนึ่งเป็น สอง เอ เท่ากับ สามสิบหก ทันไหมคะ ทันไหม และ A เท่ากับเท่าไหร่ A เท่ากับ สิบแปด เพราะฉะนั้นคำตอบที่เขาต้อง คำถาม คำถามเขาถามอะไรอยู่ที ว่ามันที่เราหาเนี่ยเป็นคำตอบที่เขาต้องการหรือเปล่า คำถามคือ บี ซี เท่ากับเท่าไหร่ บี ซี อี ที่โจทย์ให้มาคือค่า A A เราได้เท่ากับ สิบแปด องศา ตามทันไหม เรามาย้อนดูซิเมื่อกี้เราคิดแล้วไปจากรูป โอเค เรา เราดูที่รูปเลยเนาะ ที่รูปนี้คือห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า แล้วก็หาก่อนมุมเท่าไหร่ ด้านมันเท่ากันนี่ เราที่เราจากรูปเนี่ย ไอ้สามเหลี่ยมเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วพอดี มุมที่ฐานคืออะไร มุมที่ฐานก็เกิดจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบมุมที่ยอด แล้วก็หารสอง เป็นมุมที่ฐานที่เท่ากันสองอัน โอเคปะ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ความรู้เรื่องเส้นขนานที่เขาให้มาเนี่ยแหละ ว่ามันได้มุมอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง ตรงนี้เป็นมุมอะไรกัน เขาเรียกว่ามุมแย้งถูกปะ มุมที่ อยู่ตรงข้ามกันของเส้นตัดที่อยู่ภายในเส้นขนาน โอเคไหม อันนี้มันจะเท่ากัน พอเท่ากันปุ๊บ เราก็เลยได้ว่ามุมตรงเนี้ยมันเป็น เอ่ออยู่ในบนเส้นตรงเดียวกันก็เลยเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบลบ สาม เอ โอเคปะตรงนี้เท่ากับ สามสิบหก องศา เรารู้ได้ไง เรารู้จากที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วตรงนี้ก็เป็น A เพราะว่าเขาให้มา เราก็เลยได้มุมภายในสามเหลี่ยมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เท่ากับทั้งหมดบวกกัน หาค่า A ได้เท่ากับ สิบแปด องศา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สิบแปด องศานะคะ